ตัดแค่ 10 วันนี้ก่อนนะคะ ขึ้นมา 10 วัน 200 เหรียญด้วยสาเหตุอะไรคะ
ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ลุกเป็นไฟอย่างที่คุณกีตาร์จั่วไว้นะ มันพุ่งเป็นจรวดเลยอะ ต้องยอมรับว่าในรอบ 50-60 ปีเราไม่เคยเห็นทองขึ้นแบบนี้ สิ่งที่ทองเป็นอยู่ในณขณะนี้เนี่ยเขากล้าเปิดเผยตัวเขาเองแล้วว่าเขาไม่ใช่ทองคำเหมือนในอดีต บอกท่านว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ฟองสบู่ นักวิเคราะห์บางคนน่ะกลับบอกว่าอันเนี้ยมันเพิ่งเริ่มต้น ยกที่1ยกที่2ด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งมันน่าจะมี10ยกหรือ15ยกอ่ะ โอ้โห เธอแบบเปิดหน้าชกกันแบบชัดเจนเลยนะครับ ตอนนี้ว่า ฉันแหละคือผู้ที่จะมาชิงตำแหน่ง US ดอลลาร์ที่จะมาแทนเธอทำนองนั้นเลยนะฮะ
คุณหมอคะทองคำดุเดือดเลือดพล่านมากนะคะ ทองคำไทยจะใกล้ 60,000 ทองโลกก็จะใกล้ 3,900 แล้วนะคะคำถามเดิมค่ะคุณหมอคะทองมาถึงจุดนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัดแค่ 10 วันนี้ก่อนนะคะ ขึ้นมา 10 วัน 200 เหรียญด้วยสาเหตุอะไรคะ
ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ลุกเป็นไฟอย่างที่คุณกีตาร์จั่วไว้นะ มันพุ่งเป็นจรวดเลยอะ
ค่ะ
มันไม่ได้อยู่ที่เก่าอะกองไฟมันจะอยู่แค่นี้ แต่ว่าตอนนี้มันพุ่งเป็นจรวดเลยฮะ ต้องยอมรับว่า ในรอบ 50-60 ปีเราไม่เคยเห็นทองขึ้นแบบนี้นะครับ และในรอบเช็คแต่ละเดือนหรือแต่ละปีหรือแต่ละวันเนี่ยนะครับ เขาไม่พุ่งจรวดแบบนี้ ต้องบอกว่าการพุ่งณขณะนี้เนี่ยแน่นอนประเด็นหลักตอนนี้มันเป็นเรื่องประเด็นการเมือง เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อ ตอนนี้ไม่ใช่ประเด็นเรื่องลดดอกเบี้ยแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าใครไม่ดูคุณกีตาร์ตอนนี้หรือวันนี้นะครับ จะเสียดายครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันในรายละเอียดว่า ทำไมทองมันถึงพุ่งขนาดนี้ และ ผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่ทองเป็นอยู่ในณขณะนี้เนี่ยเขา กล้าเปิดเผยตัวเขาเองแล้วว่าเขาไม่ใช่ทองคำเหมือนในอดีต ที่เป็นแค่ทรัพย์สินเครื่องประดับเป็น commodity นะครับ แต่เขากำลังบอกว่าตัวเขาเนี่ยกำลังมาชิงตำแหน่งความเป็น safe haven จาก US ดอลลาร์ อันนี้สำคัญ หลายท่านอาจจะงงๆ ถ้าเป็นนักการเงินผมคิดว่าไม่งง นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็ต้องบอกท่านว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ฟองสบู่ มันไม่ใช่ฟองสบู่ นักวิเคราะห์บางคนน่ะ กลับบอกว่าอันเนี้ยมันเพิ่งเริ่มต้น ยกที่1ยกที่2ด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งมันน่าจะมี10ยกหรือ15ยกอ่ะ เพราะว่าอะไร ตอนนี้ทองเปิดเผยตัวเองว่าเหมาะสำหรับการลงทุนในระยะยาวและเป็น Reserve Asset เป็น Safe Haven สำหรับทั้งธนาคารกลาง สำหรับทั้งการลงทุนและการเก็งกำไรได้ด้วย ครบถ้วนจบขบวนการในตัวเองแล้วก็เปลี่ยน รูปแบบ ตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ย10วันเนี่ยมันขึ้นมา200กว่าเหรียญจริงๆผมเพิ่งดูเมื่อเช้าเนี่ย เอ๊ะดูกราฟมันไปยังไงตอนนี้เดี๋ยวนี้พอสัมภาษณ์เนี่ยต้องทวนตัวเองว่าตัวเลขมันกลับกันหรือเปล่า
ค่ะ
58,000 ตอนนี้มัน 59,000 กว่าแล้วนะเหลือเชื่อนะเมื่อวานเราพูดถึง 58,000 ตอนนี้คือ
ค่ะ
5925 ราคาทองคำแท่งขายออก 5925 ใกล้ 60,000 60,000 ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าจะไม่เห็นแล้วนะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า เราคิดว่ามันขึ้นแต่มันไม่คิดว่าโอ้โหเธอจะร้อนแรงขนาดนี้เธอจะเป็นแบบโอ้โหเธอแบบเปิดหน้าชกกันแบบชัดเจนเลยนะครับตอนนี้ว่า ฉันแหละคือผู้ที่จะมาชิงตำแหน่ง US ดอลลาร์ที่จะมาแทนเธอทำนองนั้นเลยนะฮะ ทองคำขึ้นมาตอนนี้เนี่ยต่อต้นปีจนถึงปัจจุบัน ผมคิดว่าจะเฉียดเฉียด 46-47% แล้ว นะครับทองไทยก็น่าจะเข้ามาใกล้ๆที่ 36-37% เหมือนกัน แล้วเป็นอีกวันหนึ่งที่อยากย้ำเลยนะครับ ทองขึ้นบาทไม่แข็ง นะฮะซึ่งอันนี้เราก็ต่อสู้กับธปท.หรือธนาคารชาติเราเนี่ยเยอะเลยนะครับว่าฉันไม่ได้เป็นสาเหตุให้เธอแข็งเลยคือราคาทองคำโอ้ถ้าฉันเป็นสาเหตุให้เธอแข็งเนี่ย2วันนี้ขึ้นมา10วันเนี่ยขึ้นมา200เหรียญนะทำไมบาทไม่แข็งนะบาทอ่อนเอาอ่อนเอาอะตอนเนี้ย32 30แล้วยังไม่หยุด ทองไทยก็เลย2เด้งเลย ทองไทยอ่ะจากที่เดิมคือเดิมทีถ้าเราจำได้เราวิเคราะห์ว่ามันไม่ถึง 60,000 เพราะเราดิสเขาว่าเงินบาทมันน่าจะหลุดลงไปข้างล่าง
ค่ะ
มันน่าจะแต่ตอนนี้มันไม่หลุดละนะครับมันไม่หลุดมันมาอยู่ที่3230ทองไทยมันก็เลยไปใกล้ๆ 60,000 แล้วล่ะ นะครับเหลือเชื่อไหมครับ บางคนบอกว่ามันอาจจะเห็นแสนด้วยซ้ำไปอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับเรามาวิเคราะห์วันนี้ก่อนละ วันนี้ ช่วงนี้3วันมานี้ ทองมันขึ้นเพราะว่าข่าวเรื่องของการประชุมของสภาสหรัฐอเมริกา อย่างที่ผมเคยเรียนท่านผู้ชมหลายครั้งว่าทองเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นด้วยปัจจัยเดียว มันขึ้นจาก multifactorial คือมีหลายปัจจัยที่ทำให้มันขึ้น เมื่อ2สัปดาห์ก่อนหรือสัปดาห์ที่แล้ววันที่17กันยายนมันลดมันขึ้นมาจาก FED ลดดอกเบี้ย แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาแล้วก็เล่นข่าวตรงนี้เล่นข่าวตรงนั้นแต่ในช่วงประมาณ5วันมานี้ มันเริ่มขึ้นจากกระแสข่าวว่าเอ๊ะการประชุมสภาของรัฐสหรัฐอเมริกาในการพิจารณางบประมาณเนี่ย มันอาจจะไม่ผ่านงบ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การชัตดาวน์ของรัฐบาล ซึ่งเมื่อกี้ตรงนี้เราก็วิเคราะห์กันนะคุณกีตาร์ท่านผู้ชมครับว่า ตอนนี้ มันเป็นเรื่องแปลกมากเลยนะครับเพราะว่าณวันเมื่อวานจากวันเมื่อวานเนี่ยก็ขึ้นมาแบบรุนแรงประมาณ50เหรียญในระหว่างวันมีการพักนิดหน่อยแต่ว่าพักแบบ3เหรียญ4เหรียญแล้วก็ขึ้นต่อเมื่อคืนเนี่ย ตอนผมจะนอนก็ยังเสียวๆว่ามันจะตกตอนเราหลับอยู่เหมือนกันนะปรากฏว่าเราหลับไปมันขึ้นต่อเอา ก็น่าดูเหมือนกันแสดงว่าอะไร ตอนนี้ เท่าที่ดูเนี่ยมันเหมือนกับ ทองเนี่ยมันจะตีข่าวในเชิงบวก หมายความว่าบวกต่อทองคำนะครับแต่ร้ายต่อสภาก็คือเขาคงคิดว่าไม่ผ่าน คราวนี้เราก็มาวิเคราะห์อย่างนี้ครับคุณกีตาร์ท่านผู้ชมครับมาวิเคราะห์ร่วมกันว่า เอ๊ะ มันน่าจะ shutdown หรือเปล่าคำว่า shutdown ในที่นี้เนี่ยอธิบายง่ายๆก็คือ รัฐบาลน่าจะไม่มีเงินจ้างแล้วก็ shutdown แบบชั่วคราวนะครับคือจะหยุด ในบาง sector ของ government นะครับให้หยุดงานไปเลย นะฮะแต่ยังจ่ายเงินเดือนนะแต่ว่าจ่ายย้อนหลังได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามีการ shutdown เพื่อให้รู้ว่าสถานะ ทางการเงินของรัฐบาลเริ่มไม่ดีแล้ว เอาเป็นว่างั้น นะเริ่มไม่ดีก็เลยต้อง shutdown แล้วก็ต้องมาคุยกันใหม่ว่า จะเอายังไง ในอดีตเนี่ยมันเคยมี shutdown มาบ้างโดยเฉพาะในยุคทรัมป์หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็
ค่ะ
shutdown ไป30วัน ถามว่าทรัมป์สองตอนนี้ ทั้ง aggressive กว่าทั้งแข็งแรงกว่าทรัมป์หนึ่งนะครับ แข็งแรงกว่าเพราะมีเสียงสนับสนุนเยอะกว่า aggressive กว่าก็มันเป็นทั้งคู่นะครับที่ policy ของทรัมป์ตอนนี้ก็ ในทุกๆ policy เนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงก้าวร้าวคำว่า aggressive เป็นอย่างนั้น เรามาวิเคราะห์กันครับว่าวันนี้ อันนี้ถามผมเนี่ยนะว่าวันนี้มันจะผ่านหรือไม่ผ่าน คุณกิตต้าคิดว่าผ่านไหมครับ ถ้าเป็นสภาเนี่ย โดยทั่วไปมันควรจะผ่านถูกไหม เพราะว่ามันเป็นปากเป็นท้องเป็นงบประมาณแผ่นดินอะไรทำนองนี้นะครับถ้าเทียบแบบบ้านเราเป็นงบประมาณแผ่นดินเพื่อให้รัฐบาลไปบริหารง่ายๆให้มันสะดวก แต่วันนี้มันน่าคิดครับว่า มันจะผ่านหรือไม่ผ่าน แล้วก็กระแสข่าวภายนอกหรือ กระแสที่ออกมาสู่ทองคำเนี่ย มันเหมือนทองคำเนี่ยมันวิ่งไม่หยุดเลยนะครับเมื่อเช้าทองคำเปิดที่ระดับประมาณ เตี้ยกว่านี้สัก30เหรียญได้ฮะ ประมาณ มันขึ้นเร็วจนจำตัวเลขไม่ได้นะตอนนี้เริ่มสับสน 3,800 ตอนนี้มัน 3,900 กว่านะฮะ ก็งงไปหมดเลยฮะเพราะว่า มันขึ้นแรงและเร็ว นะครับ ตอนนี้ต้องคีย์อะไรเนี่ยเวลาเป็นนักวิเคราะห์หรือนักซื้อทองคำขายนี่อย่าคีย์เลขผิดนะยุ่งเลย ยุ่งเลยนะ คราวนี้เรามาวิเคราะห์อย่างนี้ครับ การประชุมครั้งนี้ตัดสินครับ คือ30กันยายนเที่ยงคืนที่สหรัฐอเมริกาซึ่งจะตรงกับประมาณเที่ยงวันบ้านเรา หรือมันอาจจะแพรมๆข่าวเราๆ 3-4 ทุ่มหรือบ้านเราก็คือประมาณ 10 โมงเช้าอะไรสมมุตินะฮะ <coughs> คุณกีตาร์คิดว่าผ่านไหม
คือจริงๆ ถ้าตามตรรกะที่คุณหมอ บอกนะคะ ก็คือจริงๆ ก็ควรจะผ่านเพราะว่าเป็นงบประมาณแผ่นดินถูกไหมคะ มีผลกับเรื่องของการ ดันหรือว่าการบริหารประเทศหลายภาคส่วน แต่อันที่จริงถ้าดูสถิติ ของคุณทรัมป์ยุคทรัมป์1ปี 2018 ก็หวาดเสียวค่ะคุณหมอ เพราะว่าเคยมีสถิติชัตดาวน์มาแล้วถึง 35 วันค่ะ
คือผมวิเคราะห์ แบบการเมืองกันแล้วกันนะฮะอาจจะถูกผิดไม่ว่ากันนะเพราะว่าที่เราต้องวิเคราะห์เพราะว่ามันมีผลต่อราคาทองคำคร่าวๆก่อนคือถ้ามันไม่ผ่านทองจะพุ่งต่อ แต่ถ้ามันผ่านทองจะร่วงแรง นะครับแล้วขึ้นมา200กว่าเหรียญอาจจะร่วงได้เป็น100เหรียญด้วยดังนั้นตรงนี้ ต้องจับตาเลย